สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามา test ชุดเคสนะครับ นี่ ที่อยู่ตรงด้านมุมขวานี่เลยนะครับ เครื่องนี้สีชมพูนะครับ Ryzen 3 3200G นะครับ 4 Core 4 Thread นะครับ แรม ใช้เป็น 2 ตัวนะครับ4 จิกคูณ2นะครับ bus 2666 นะครับของ Corsair นะครับ ส่วนตัวเมนบอร์ดเนี่ยก็จะใช้เป็นตัว GIGABYTE A320M นะครับ ตัวนี้เนี่ย พิเศษเลยก็คือสามารถใส่ M.2 ได้ด้วย นะครับ ส่วนการ์ดจอเนี่ยก็จะใช้เป็นตัว Rx 470 4GB OC นะครับ เป็นของ PowerColor นะครับ RedDevil นะครับดำแดงเลยสวยเช่นกันนะครับ ส่วนตัว ต่อไฟเนี่ยนะครับก็คือ power supply PSU เนี่ย นะครับ ก็จะใช้ขนาดอยู่ที่ 650 วัตต์ 80 พัทไว้นะครับ ความจุนะครับ ใช้เป็น SSD นะครับ Apacer Panther นะครับ 120 จิกตัวหลักนะครับ แล้วก็ตัวสำรองข้อมูลเนี่ยก็จะใช้เป็นของ Apacer Panther เหมือนกันนะครับ240 จิก นะครับ เคสนะครับเป็นของ Tsunami นะครับ Protector นะครับ Pink นะครับ สวยๆ มากๆนะ เคสนี้นะครับ มีไฟ RGB ด้านหน้าด้วย นะครับ เกมที่เราจะมา test ในวันนี้นะครับ เราก็จะมา test เกม PUBG Steam นะครับ Battle Royale นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเกมที่ผมจะพาไป test ก็จะเป็นเกม Apex Legends นะครับ เดี๋ยวเราไป test กันนะครับว่า จะได้ frame rate ที่พอใจไหมนะครับ ราคาเครื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ 13,500 นะครับ คุ้มๆแน่นอนนะครับ คนที่เอาไปเล่นเกมเนี่ยก็ สบายใจได้เลยนะครับ ว่าเล่นได้ลื่นไหลแน่นอน เดี๋ยวเราไป ทดสอบกันเลยนะครับ ว่าได้กี่ frame rate นะครับ ด้านมุมซ้ายเนี่ยผมก็เปิดวัด frame rate ไว้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับอ่ะเรากดเริ่มเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ปรับนะครับความ quality นะครับ จะอยู่ที่ 1920คูณ1080 นะครับ resolution นะ ส่วนความคมชัดเนี่ย เดี๋ยวผมจะปรับ เริ่มตั้งแต่ very low เลยนะครับ ไปยันถึง ระดับ high นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง ultra ให้ด้วยนะครับ ว่าทดสอบเล่นแล้ว เล่นได้ไหม นะครับ กับสเปคนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ อันนี้ตอนรอเริ่มแมตช์เนี่ยนะครับ ก็ นี่ฮะ อยู่ที่140 150 เฟรมเลยนะนี่นะครับด้านมุมซ้ายด้านบนนะครับ ก็ ผมว่า ในรอเริ่มแมทเนี่ยยังเห็นไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวเราต้องรอกระโดดร่มนะครับแล้วก็ไปลงสู่พื้นดินนะครับ ว่า frame rate ที่ได้เนี่ยได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตั้งค่าให้ดูอีก เดี๋ยวผมเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับความละเอียดนะครับ resolution อยู่ที่ 1920 x 1080 นะครับเป็น Full HD นะครับ ส่วน อันนี้ปรับไว้กลางเนาะ เราก็ปรับต่ำสุดนี่นะ ต่ำมากนะครับ very low นะครับอ่ะเดี๋ยวเราปรับ กด apply นำไปใช้นะครับ โอเคนี่ปรับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรากระโดดกันเลยนะครับ นี่ก็กระโดดลงมาแล้วนะครับ ลื่นไหลนะไม่มีกระตุกเลยนะครับ เล่นได้ลื่นๆนะครับสบายใจเลยนะครับ เล่นแบบมีความสุขแน่นอนนะครับเพราะว่า ไม่มีกระตุกเลยเราก็ เดี๋ยวเราจะไปดู frame rate กันว่าได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนลงสู่พื้นดินนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรากระโดดมาตรงที่หญ้านะครับแล้วก็มีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะนะครับ Very Low เนี่ย เล่นได้ลื่นๆนะแต่ว่า ภาพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะครับ ได้อยู่ที่90เฟรมนะ นี่นะรายละเอียดแบบนี้นะครับ90นี่100นะครับบางจังหวะก็ได้100เฟรมนะครับ ถ้ามองที่โล่งๆ เนี่ยก็จะได้ค่อนข้างสูง นะครับ นี่ ผมเล่นให้ดูเลยนะเดี๋ยวผมเช็คอีกทีหนึ่งอ่ะตั้งค่านะครับ แล้วก็ ต่ำมากถูกต้อง เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปในบ้านเลยนะ ไปเก็บของก่อนนะครับ ผมก็เล่นไม่เก่งนะผมบอกก่อนเลย ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะว่า เล่นไม่เป็นเกือบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับอันนี้ผมมาทดสอบให้ดูว่า frame rate ได้อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ที่เป็น100เฟรมเลยนะเมื่อกี้เขาเข้ามาสองคนเลยนะครับผมก็ทำการจัดการเลย นะครับ นี่เก็บไปนะผมไม่รู้ว่าต้องเก็บอะไรบ้างนะครับเก็บปืนอย่างเดียวก่อน นี่นะครับเมื่อกี้ในบ้านนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ในบ้านเนี่ยจะอยู่ได้อยู่ที่120 เฟรมเลยนะปรับ very low นะครับสเปค Ryzen 3 3200G นะครับ RAM 8 GB การ์ดจอ RX 470 Power Color นะครับ OC นะครับ นี่นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นการตั้งค่าแบบ เอาเป็นกลางบ้างแล้วกันนะครับเป็นแบบมีเดียมนะครับอ่ะกดนำไปใช้ โอเคปรับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราปรับเป็นแบบมีเดียมเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเดียมเนี่ย โอ้โหเป็นที่น่าพอใจเลยนะครับมีเดียมได้อยู่ที่ 80-90 เฟรมนะ นี่ฮะ 80-90 เฟรม 95 เห็นไหมครับ โอเคเลยนะครับ Frame time ก็ นิ่งๆเลยนะครับเห็นไหม นะครับ frame rate กับ frame time วิ่งคู่กันเลย นะครับนิ่งๆนะครับ โอ้บางจังหวะได้เป็นถึง100เฟรมนะครับ เฟรมที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย การ์ดจอทำงานอย่างเต็มที่เลยนะครับ ตอนนี้มีผม โดนเล็งเป้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องไปหลบก่อน ถือว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวผมลองปรับเป็นแบบ High มั่ง ว่าปรับ High แล้ว ปรับระดับสูงนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบกัน เล่นได้ไหม นะครับ โอ้ปรับ High ก็ยังได้ค่อนข้างสูงอยู่เลยนะครับ นี่นะฮะ90 เฟรม 90 เฟรมเลยนะครับ บางจังหวะก็ได้ถึง100นะครับถ้าเป็นพื้นที่รายละเอียดไม่ค่อยเยอะเนี่ยก็จะได้ frame rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับได้ถึงนี่120 เฟรมเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะใช้การ์ดจออย่างเต็มที่เลย นะครับ แต่ผมคิดว่าปรับ Ultra ได้นะ ถ้าเกิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับ Ultra ให้ดูนะครับ ว่าปรับได้ไหมนี่นะปรับเป็นแบบ Ultra นะครับกดนำไปใช้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันว่าเล่นได้ไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอ้ปรับ Ultra นะครับ Ultra จะอยู่ได้ที่ 57 58 เฟรม นะครับ นี่นะครับ 60 เฟรม 60 frame rate นะครับ 50 60 ก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับ นี่นะครับ เล่นได้เล่นได้ไม่กระตุกนะครับ frame time ก็วิ่งอยู่ที่ 16 17 นะครับ ถ้าผมแนะนำเนี่ยก็แนะนำให้เล่นเป็น ปรับ เป็นแบบ medium กลางๆกำลังดี นะครับ ก็จะได้ frame rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับนี่ถ้าเป็นแบบ medium นะ ก็จะได้อยู่ที่ 80 90 เฟรมนะครับ สบายๆเลยนะครับ เราก็ต่ออินเทอร์เน็ตเช็คอินเทอร์เน็ตให้ดีๆนะครับมีความสำคัญมาก ก็จะมีผลในเรื่องของการเล่นเกมด้วยนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ เล่นได้ดีเลยนะอ่ะเดี๋ยวเกมต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปลองเกม Apex Legends กันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมเสร็จแล้วก็ไปทดสอบกัน ตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกม Apex Legends มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับเซตค่าให้ดูนะครับว่า ตอนนี้ปรับเป็น แบบไหนยังไงนะครับ Resolution นะครับ ปรับเป็น 1920 x 1080 นะครับ เป็น Full HD นะครับ ส่วนตัว Texture นะครับ Texture ปรับเป็น High อยู่นะ ตอนนี้นะครับ รายละเอียดก็ จะปรับตามที่เกมเขาตั้งค่ามาให้เลยนะครับ มี Medium มี High High นะครับ High Medium นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นค่อนข้างสูงทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า frame rate ได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมพูดตรงๆว่าผมเล่นไม่เป็นเลยนะ ผมหัด มาลองทดสอบเกมให้ดูกับเพื่อนๆดูนะครับว่า สามารถเล่นได้ไหม ตอนนี้ frame rate นะครับอยู่ข้างในนะครับ ก็ จะอยู่ที่ 90 เฟรมนะ อันนี้ปรับระดับ High นะครับ ก็ได้ค่อนข้างสูงนะครับ นี่นะ 80 90 เฟรมนะครับ เดี๋ยวเรา ลองไปดูด้านนอกบ้างนะครับ ว่าพื้นที่โล่งๆจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ 80 นะครับ 80 90 เฟรมนะครับ กับการ์ดจอ RX 470 4GB OC นะ ตัวนี้นะครับ ของ PowerColor นะครับ CPU Ryzen 3 3200G 4 Core 4 Thread นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นแรมของ Corsair 4 GB 2 ตัวนะครับ บัส 2600 นะครับ รวมกันก็ 2 ตัวเป็น8 GB นะครับ ก็ลื่นๆเลยนะ ตัวนี้ปรับ ตามที่ ทางตัวเกมนะครับเขาเซตมานะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะ ภาพ resolution 1920 คูณ 1080 นะครับ VSync ปิดนะครับ Texture นะครับ Streaming Budget ตัวนี้ปรับเป็น High นะครับ นี่นะ นี่ปรับตามตัวเกมที่เขาตั้งค่ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมถือว่าเล่นได้นะลื่นๆเลยนะ 80-90 เฟรมนะครับ กับการปรับภาพระดับสูงแบบนี้นะครับ ถือว่า ดีเลยนะ การ์ดจอทำงานเต็มที่แน่นอนนะครับ ลื่นๆเลยนะครับเนี่ยไม่มีกระตุกเลยนะครับ frame time 11 12 นะครับ ที่สำคัญในการเล่นเนี่ย ก็ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับแนะนำให้ใช้เป็นอินเทอร์เน็ตที่ ค่อนข้างเสถียรสักนิดนึงนะครับ แล้วตัวนี้ที่ผม test อยู่เนี่ยจะใช้เป็น ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ
The ring be closing in 1 minute.
ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบ เปลี่ยนนะครับ setting ให้ดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะปรับลงมาหน่อยนะครับ ปรับเป็นแบบ low นะครับ medium แล้วก็ low นะครับเดี๋ยวผมจะปรับลงมานิดนึงนะ ปรับเป็น low นะ ว่าจะได้ frame rate ที่เพิ่มขึ้น ไหมนะครับ ตอนนี้เซตค่าเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ texture เป็น low นะครับ ตัวนี้ปรับลงมาหน่อยเป็น 2x นะครับเป็น low ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน frame rate ก็ขึ้นมานะครับเป็น110นะครับ113เพิ่มมาเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ120เฟรมนะครับเดี๋ยวไปดูด้านนอก90เฟรม
Listen up, the ring's moving.
อันนี้เขาต้องไปยังไง อ๋อต้องไปทางนู้นนะครับเห็นเขาเขียนไว้ มี นี่จุด เดี๋ยวเราไปตาม ลูกศรนะครับ นี่นะครับ โอเคเลยนะ เล่นได้ดีนะครับ90เฟรม100เฟรมนะครับ เพิ่มมาประมาณสัก10เฟรม20เกือบ20เฟรมนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ก็อยู่ที่80 70 80นะครับอันนี้กระตุกอินเทอร์เน็ตนะครับผมใช้เป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นี่สำคัญมากนะ นี่ ลื่นๆเลยนะ รับประกันว่า ถ้าซื้อไปเล่นเกมเนี่ย เล่นได้ลื่นแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับกับสเปคเครื่องนี้นะครับ ตัว CPU เนี่ยเป็น Ryzen 3 3200G นะครับ 4 Core 4 Thread นะครับ แล้วก็ ตัว Mainboard เนี่ยก็จะเป็น ตัวของ GIGABYTE A320M นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ M.2 ได้นะครับ รองรับ M.2 นะครับ ส่วน RAM ก็เป็นของ Corsair Bus 2666 นะครับ4 จิก 2 ตัวเป็น8 จิก นะครับ การ์ดจอนะครับใช้เป็น RX 470 4 จิก OC นะครับของ Power Color
Big much.
นะครับ RedDevil นะครับ ส่วน Power Supply เนี่ย PSU ใช้เป็นของ Cougar นะครับ 80 พัทไว้นะครับ SSD นะครับ ความจุก็ใช้อยู่ที่ 120 จิก 1 ตัวนะครับ แล้วก็อีก 1 ตัวเนี่ยใช้เป็น SSD เหมือนกันนะครับ 240 จิกนะครับ ของ Apacer Panther นะครับ ตัวเคสก็เป็นของ Tsunami นะครับ Protector Pink นะครับ มีไฟ RGB ด้านหน้านะครับ พัดลม 2 ตัวนะครับ เล่นเกม ได้สบายๆเลยนะครับ เล่นเกมแบบนี้นะครับ ก็สามารถเล่นเกมพวก Battlefield นะครับ หรือว่าจะเป็นเกม GTA 5M นะครับ หรือเป็นเกม GTA V เนี่ยเล่นได้สบายแน่นอนนะครับ ลื่นๆแน่นอน นะครับ ผมรับประกันเลยนะครับ
Watch out.
นี่นะครับ 115 เฟรม เห็นไหม 117 เฟรมนะครับ โอ้โห ลื่นๆนะครับ ไม่มีกระตุกนะครับ สำคัญตรงอินเทอร์เน็ตเนี่ย สำคัญมาก โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมา กับผมแอดบอลได้เลยนะครับ โอเคครับ ยังไงกลับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ